สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมหม้อหุงข้าวของยี่ห้อ SHARP นะครับ อาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็คือกดหุง แล้วไฟไม่ติดนะครับ กดหุงไม่ได้นะครับ แต่ไฟ warm ขึ้นนะครับ เป็นหม้อหุงข้าว เจ็ดลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กเพื่อ test เครื่องดูก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟอุ่นขึ้นนะครับ ไฟ warm ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดหุงนะครับ เวลากดหุงนะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ และตัวหม้อในก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ warm มีไฟนะครับ cook ไม่มีไฟนะครับ คือหุงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแกะดูข้างในเครื่องนะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับทำไมไฟไม่ติดนะครับ หม้อไม่ร้อนนะครับ ผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับ อาการที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวหม้อหุงข้าว เวลากดหุงแล้วไฟไม่ติดนะครับ ในหม้อหุงข้าวไม่ร้อนนะครับ ส่วนมากเป็นที่ในส่วนของตัวไมโครสวิตช์นะครับ ตัวไมโครสวิตช์ไม่ดีนะครับ ก็คือมันอาจจะเป็นหน้า contact ละลายนะครับ หรือในส่วนของตัวขาไมโครสวิตช์นะครับ อาจจะร้อนจัด และทำให้หน้าสัมผัส สวิตช์ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมแกะมาตรวจสอบ ในส่วนของตัวไมโครสวิตช์นะครับ นี่คือตัวไมโครสวิตช์นะครับ ที่แกะออกมาจากวงจรนะครับ ตรงขาไมโครสวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ ร้อนจัดนะครับ ทำให้ตัวพลาสติก ละลายเลยนะครับ เวลากดสภาวะหุงนะครับ ก็จะไม่สามารถหุงได้นะครับ สาเหตุส่วนมากไม่ค่อยเจอนะครับ ในส่วนของตัวไมโครสวิตช์ที่มันเสียนะครับ ยกเว้นลูกค้าเอาไปต้มในส่วนของตัวพวกน้ำซุปนะครับ หรือลูกค้าเวลาลูกค้าใช้งานนะครับ ลูกค้าหุงข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็เอาหม้อตัวใหม่ ที่รุ่นเดียวกันมาสวมหุงแทนเลยนะครับ ตัวไมโครสวิตช์ตัวนี้มันไม่ได้พักหรอกครับ ก็จะทำให้หน้าคอนแทคมันร้อนจัดทำให้มันเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวไมโครสวิตช์นะครับ สภาวะการทำงานของมันนะครับ ผมจะพาวัดในส่วนของตัวไมโครสวิตช์นะครับ ระหว่างไมโครสวิตช์ตัวดีและตัวเสียนะครับ ให้ตั้งมิเตอร์นะครับ อยู่ที่คูณหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวเสียนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ ที่สั่งมาจากบริษัทนะครับ ที่ตัวไมโครสวิตช์นะครับ จะเขียนไว้ว่า สิบหก แอมป์นะครับ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ วี เอ ซี นะครับ ทนความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานะครับ ผมจะวัดไมโครสวิตช์นะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างตัวดีและตัวเสียนะครับ ตัวนี้ตัวเสียนะครับ พลาสติกนะครับ จะไหม้ละลายนะครับ ตัวนี้ตัวดีนะครับ ผมจะวัดตัวเสียก่อนนะครับ จับขาด้านบนสุดนะครับกับขากลางนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ขาล่างสุดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ผมจะทำการกดในส่วนของตัวสวิตช์นะครับตรงนี้นะครับ วัดขาบนนะครับ ขากลางครับ ขึ้นนะครับ ขาล่างสุดนะครับไม่ขึ้นนะครับ ผมจะวัดในส่วนของตัวไมโครสวิตช์ดีนะครับ ผมจะยังไม่กดในส่วนของตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ขาบนสุดนะครับขากลางนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับกับขาล่างสุดนะครับ อ่ากับขาล่างสุดขึ้นนะครับ ตัวดีกับขาล่างสุดขึ้นนะครับ ส่วนตัวเสียนะครับ ขาล่างสุดไม่ขึ้นนะครับ ผมทำการกดนะครับ ตัววนขึ้นนะครับ ตัวล่างไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนของตัวหน้าสัมผัสนะครับ ของสวิตช์นะครับ ตัวบนและตัวล่างนะครับ หน้าคอนแทคไม่แตะกันนะครับ สภาวะหุงนะครับ หน้าคอนแทคจะไม่ต่อกันนะครับ ทำให้ไม่สามารถกดหุงได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวไมโครสวิตช์เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนไมโครสวิตช์ตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ ผมจะพาเปลี่ยนในส่วนของตัวไมโครสวิตช์เข้าไปในวงจรนะครับ ใส่สายก่อนนะครับ ทำการขันน็อตหนึ่งตัวนะครับ ผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นรูตำแหน่งกาวนะครับ ขันน็อตเป็นหนึ่งตัวนะครับ ขันน็อตในส่วนของตัวฐานนะครับ เป็นอันประกอบในส่วนของตัวเครื่องเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสดูอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนในส่วนของตัวไมโครสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา test เครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ ไฟอุ่นติดนะครับ ไฟ warm นะครับ เดี๋ยวกดมาไฟหุงนะครับ อ่า ไฟหุงติดนะครับ อาการเสียที่ลูกค้าแจ้งก็คือในส่วนของตัว กดหุงและไฟไม่เข้า ในไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไมโครสวิตช์หนึ่งตัวนะครับ เครื่องสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม